ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เจอกันกับหน้าอีกแล้วนะคะ แล้วก็เรามาถึงกล่องของ Yakkiku อีกแล้วเพจ Yakkiku นะคะ วันนี้เราจะมาเปิด อะไรก็ เรามาดูกันนะคะ วันนี้เรา spoil ก่อนเลยละกัน ตัวที่เราจะกำลังจะเปิดนี้นะคะ ผลิตเพียงแค่ ยี่สิบ ตัวเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นหนึ่งในยี่สิบนั้นอยู่ในมือของอีชันแล้วค่ะ ถ้าอยากรู้ว่าเป็นไร เปิดเลยนะ เริ่มไม่รอช้า ทัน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  ทันทันทัน โอ้โห ทุกคน กันกระแทกมาแบบเวอร์มาก อ่ะ อันนี้ก็คือตัวน้องของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันดีกว่า อุ้ยน่ารักจังเลยน้องคน เห็นไหม รู้ยังว่ามันคือตัวอะไร ให้อ่านตรงนี้ น้องก็คือน้อง Muky นะคะทุกคน ซึ่งเป็นน้องเห็ดนั่นเองนะคะ เราได้ตัวที่ห้า นะคะ จากยี่สิบตัวนะทุกคน น้องนะคะ วัสดุของน้องเป็นเลสซิ่งเหมือนเดิมเนาะ ตามสไตล์ของเขานะคะ เป็นไอ้เต้าเห็ดน้อย ความสูงของน้องนะคะ อยู่ประมาณ สี่จุดห้า ถึงประมาณ ห้า เซนติเมตรเนาะ ตรึง น้องกำลังจะเปิดตัวในอีก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอ้ยน่ารักมากเลยอะ ทุกคนเดี๋ยวน่าจะให้ดูนะ เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้พี่ๆนะคะ ช่วยทำเอฟเฟกต์น้องๆขึ้นมาตรงนี้ให้หน่อย หนึ่งตัว เอาดีๆน่ารักมากเลยนะ ตัวแค่เนี้ย อันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งคอลเลกชันในเอ่อคอลเลกชันของพี่พีที่ได้ทำออกมานะคะ ในเพจ Yakkiku เนาะ ซึ่งน้องอ่ะ ทุกคนก่อนหน้านี้ที่น่าเห็นโมเดลน้องอ่ะ น้องเป็นสีอีกสีหนึ่งนะ ไม่ใช่สีนี้ด้วย เดี๋ยวเปิดให้ดูแป๊บนึง นี่น้องเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน น่ารักมากเวอร์แล้วประเด็นคือโดนพี่พีป้ายยาคืออะไรรู้ป่ะ เขาบอกว่า plan ถัดไปนะคะ ในการทำน้อง Muky คือ เอาดีๆ พี่พี ถ้าเราจะโปรโมททุกตัวขนาดนี้พี่พีต้องทำตัวหนึ่งเฉพาะเพจหนูแล้วแหละ จริง เพราะว่า เดี๋ยวจะไปซื้อตู้คอลเลกชันมาตั้งเฉพาะตู้ของพี่พีเลยหนึ่งตู้ โอเคป่ะ ตรงเนี้ย เพราะว่ามันปังจริงทุกคนแต่คือแบบ น้องเป็นเห็ดนะ ใครเห็นน้องเป็นอะไรบ้างคะ ช่วยคอมเมนต์กันมาหน่อย ถ้ามองอย่างเงี้ยไม่รู้ใช่ปะ ถ้ามองใกล้ๆอ่ะ เห็นปะ น้องมีแขนด้วยนะ เห็นปะ ตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊ก น่ารัก ก็ฝากนะคะ น้อง Muky นะคะ ไอ้เต้าเห็ดน้อยของเราในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วย แต่ว่าในคอลเลกชันแรกนี้ไม่ทันแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้จองเมื่อไหร่ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดต เอ้ย เอามา เราจะมาอัปเดตหน้าเพจอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ เพราะว่าพี่พีก็ยังอยากทำตัวใหม่อยู่เรื่อยๆนะคะ แล้วก็ยังมีความแบบว่า plan ตัวใหม่ขึ้นมาขายพวกเราได้แบบ อืม โอเค ครับ อยากจะบอกพี่พีนะคะ ถ้าพี่พีได้ดูคลิปนี้ว่าค่อยๆทำนะ เดี๋ยวร่างกายจะทรุดโทรมเอานะคะ แล้วก็ plan ที่จะทำหลังจากนี้น้องๆจะคอยติดตามเป็นกำลังใจให้พี่พีเสมอไป แต่อย่าทำน้อยนะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวลูกเพจซื้อไม่ทัน เข้าใจปะ <laughs> โอเค วันนี้นากับน้อง Muky ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ เพราะว่า จะไปตามเก็บคอลเลกชันอื่นๆ วันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย